ต่อไปนะคะเราจะมีเป็นโปรแกรมเป็นการบ้านให้คนไข้กลับไปฝึกที่บ้านนะคะ ก็คือ ฝึกลุกยืนนะ แต่มีญาติช่วยนะ อ่าลองลุกขึ้นยืนเลยค่ะ
ขยับรถขยับ
อ่า จับถัดก้นก่อนอ่าเก่งมาก
ผัดจนวางขาได้สองข้าง
ใช่ค่ะ
วางขาดีๆก่อน
อ่าแล้วก็วางขาให้มันดีๆตรงๆอ่าพร้อมยัง
ค่ะ อ่า วางไม้แน่นๆกดไม้แน่นๆ
วางไม้ให้มันตรงๆข้างตัวขนาดข้างตัว
ค่ะ
อ่าหนึ่งสองปึ๊บ
ยืดตัว โอ้โห
ไม่ได้ออกแรงเลย
มีเสียงตบมือ <laughs> จากนั้นนะคะ
ไม่ได้ช่วยนะ
มีการบ้านก็คือว่าเราจะหัดเดินเรายังไม่เคยเดินเนาะ
อ่า
เราจะเริ่มจากการที่เราต้องชิปเวทน้ำหนักซ้ายขวา
อ่าย่าย่าต้องเอียงไม่ไม่ได้นั่งเอียงเอียงเอียงมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยืนก่อน
อย่าเพิ่งนั่ง
ทางพุทอ่า
ยืนก่อนยืนก่อน
ไม่ใช่
เอียงไปทางขวา
ยืนก่อน
โยกน้ำหนักซ้ายโยกน้ำหนักขวา
เอียงไปทางขวาอ่า เอียงไปทางพุทอ่า
ใช่
เอียงไปทางขวา
โดยญาติเนี่ยจะ control โดยใช้
คือย่าจะได้น้ำหนักขานี้จะได้มาให้มันหลอกย่า
เข็มขัดเนี่ยค่ะ จะช่วยได้
อ่า เอียงไปทางขวานิดนึง
จะดึงใช่
อ่า เอียงไปทางซ้าย อ่า
อ่า
ทางซ้ายยัด
จากนั้นก็นั่ง
เอียงเยอะไปแล้ว อ่า ค่อยๆนั่ง
อ่าถ้าทำสิบครั้งแล้วก็นั่งลง
ย่อนั่ง อ่า
อย่างเงี้ย ทำแบบเนี้ยเช้ากลางวันเย็น สิบรอบ เช้าสิบรอบ เที่ยงสิบรอบ เย็นสิบรอบนะ นะคะ ต่อมา จะเห็นว่าตอนที่เรายืนเนี่ยเข่าเรางอ ก็จะมีวิธีการฝึก ก็คือเราจะยืนแล้วก็ย่อแล้วก็ยืด
เดี๋ยว
อ่า การบ้านข้อที่สองอ่ะ เริ่มเลยค่ะ
อ่าลุกลุกใหม่เหยียบตูดเหยียบ
เหยียบตูด
เหยียบ อ่า พอวางขาเดี๋ยวใจเย็น
อ่า
อ่ะดูขาก่อนดูขา
ขาขาข้างนี้ยังไม่ได้วาง
ขาต้องมั่นคง
ก่อน
เพราะระวังขาบิด
ขานี้วางนี่นี่วางนี่ อ่าพร้อมนะ
อ่า เอาหุบนิดนึง หุบนิดนึง
อ่ะ เอา อืม
ใช่ค่ะ
ครับหนึ่งสองอึ๊บลุก
ค่ะ อึ๊บยืน หนึ่ง สองสามโน้มตัวมาข้างหน้ายืด
หนึ่งสองอึ๊บอ่ายืน
หลังตรง
ขึ้น
ตรงตรงตรงแอน
หลังตรงเออแอน
อ้าว
อ่า
จากนั้น ให้ยืน
ย่อนะ ย่อย่อแล้วขึ้น
ย่อ
อ่า ขึ้น
ยืด หนึ่ง สอง ดีค่ะ สาม
สักห้าครั้ง
ไม่ไหวแล้ว
สี่อ้าว
สี่อ่าค่อยๆนั่ง
นั่งนั่งนั่งไม่ไหวนั่ง
อ่ะพักก่อนพักก่อนพักก่อน
เต็มที่สี่ครั้งนะ
เราได้สี่ครั้ง เราก็ไปฝึกสี่ครั้ง อย่าให้ต่ำกว่านี้ แต่เป้าของเราคือเท่าไหร่
สิบ
สิบครั้ง แต่ถ้าเหนื่อยระหว่างฝึกต้องพักทันทีนะคะ